คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสู่จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของ ทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับของมังกรทองนะครับก็มารับชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับงวดประจำวันที่ 10นะครับก็สอบลาวพัฒนาจะถูกอกถูกใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผมแอดก็ทำเต็มที่นะครับผมวันนี้เต็มที่นะครับก็มั่นใจสัก 100% นะครับก็ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมตัวเลขแนวทางนะครับแอดก็บวกออกมาแล้วนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 10 นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับแอดก็มีแนวทางนะครับเลขธูปจุดขอโชคนะครับกับบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ จดไว้แคปไว้นะครับขอโชคให้ประมาณวันจันทร์นะครับชื่นชอบตัวไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้น นะครับเผื่อมีโชคกับเลขธูปบารมีปู่นะครับ โอเคนะครับแอดก็จุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องที่สนใจแอดก็มาแบ่งปันนะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับงวดประจำวันจันทร์นะครับที่ 10นะครับผมตรงกับวันพระนะครับตรงกับวันพระนะครับวันที่ 10นะครับขึ้น8ค่ำนะครับขึ้น8ค่ำเดือน8นะครับตามปฏิทินจริงนะแต่ว่าถ้าทุกวันนี้ก็เดือน 7นะครับอ่ะโอเคนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับใช้ในการคำนวณรัฐบาลไทย และก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับผมหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับผมก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับแนวทางออกวันไหนแอดก็คำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับผมออกวันอังคารก็คำนวณรัฐบาลอังคารนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็เข้านะครับแอดก็จะสรุปย่อๆให้ดูนะครับรัฐบาลไทย ตรงกับวันที่นะครับ1นะครับ1ตรงกับวันเสาร์นะครับมานะครับผมไอ้คิมเจาะได้อยู่นะครับไอ้คิมจับได้7กับ1นะครับก็เข้าอยู่นะครับ16นะครับเลข0ก็มานะครับผมเลขนอกตาราง0550นะครับออก605นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับวันเสาร์ วันศุกร์เมื่อกี้นะครับ61มานะครับสปป.ลาวนะครับจะเอา61เป็นเกณฑ์ล่าง นะครับ3ก็มานะครับผม3993นะครับถ้า6กับหัวนี่จะได้เฮอยู่วันศุกร์นะครับถ้าจับได้1กับ3นี่แจ่มเลยหรือว่า6กับ3นะครับ61ก็สปป.ลาวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9นะครับผมเลข5เลข7เลข4เลข6นะครับ2กับ0คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับ2แล้วก็0นะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับแอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับทั้งหมดเลย นะครับก็จะคัดแค่6ตัวนะตัวเด่นแค่6ตัวนะครับก็จะมีตัวเด่นนะครับก็คือเลข2 2นะครับแล้วก็4แล้วก็5 6 7แล้วก็9นะครับแอดคิมจะคัดลงให้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น2 4 5 6 7 9นะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักชุดวิน6ตัวพอ นะครับ7ตัวก็ไม่ไหวนะครับ8ตัวก็ไม่ไหว นะครับ9ตัวยิ่งไม่ได้เลยนะชุดวินนะครับ10ตัวก็ไม่ได้ นะครับถ้าชุดวิน10ตัว FC พี่น้องก็บอกว่าจะบ้าบอกะละมัง ชุดวิน10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังแล้วแอด <laughs> เอา6ตัวพอนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับเน้นนะครับชอบค่อยตาม เน้นนะครับผมรูดอยู่ที่นะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับผมอยู่ที่บ้านเลขที่5นะ บ้านเลขที่55นะครับบ้านหนองน้ำใสอำเภอหนองนาคำนะครับจังหวัดอุดรธานี <laughs> งวดนี้บวกได้5นะครับชอบค่อยตามนะครับ รูดน่าจะผ่านข้อสอบไม่น่าจะอั้น สำหรับ5นะครับแอดก็จะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ เน้น เลขทูปปู่ก็ได้5นะเมื่อกี้ไอ้คิมเห็นอยู่57นะหรือว่า51นะครับก็จะมี05ไปกลับนะครับ0550นะครับเลขนอกตารางนะครับก็จะเป็น25 แล้วก็จะเป็น65หรือว่า95ก็ได้นะครับผมนั่นนะครับ65หรือว่า95กลับเอานะครับไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกันนะครับให้กลับด้วยหรือจะเป็น69หรือจะเป็น59นะมีสิทธิ์เหมือนกันนะครับตามนี้แต่แอดคิมจะเจาะให้3คู่นะครับเจาะไปเยอะ FC พี่น้องว่าจะเยอะ นะครับแต่ว่าในกลุ่มของเราแอดคิมจะเจาะให้6ตัว นะครับสายรูดปลอดภัยอาจจะมี51ก็ได้เลขนอกตารางหรืออาจจะมี53ก็ได้นะครับแอดคิมจะบวกสูตรส่งไป5ตัวเป็น5แถวนะครับ สำหรับหน้าช่องเอา3ตัวพอสายรูดปลอดภัยตัวเด่นก็ระวัง25นะ59หรือว่า65นะครับผมตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆอยู่ที่5นะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบว่าแอดคิมจะลองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองอย่าลืมชุดรองจะลองให้อยู่ที่9นะบางทีก็เข้าชุดรองนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักเผลอไม่ได้นะ เม็ดเดียวบางทีมันเสียววาบๆนะอย่าลืมชุดรองแอดคิมจะเน้นให้ เน้นรอง นะครับอยู่ที่9นะครับก็เริ่มเลขจาก0เลยเลขที่คัดออก09นะครับก็จะเป็น92แล้ว69ประมาณนี้นะครับหรือ FC ที่น้องจะจับเป็น95 94 92 96 97หรือ90ที่คัดออกก็ได้นะครับแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบระหว่าง5กับ9ตัวสุดท้ายนะครับแอดคิมจะให้รองอยู่ที่0โอที่2พูดผิดนะครับขอโทษภัยจะรองให้อยู่ที่2นะครับสำหรับ2นะครับตัวรอง บางทีก็มาทั้ง3ตัวเลยนะครับตัวรองก็จะมี02 42 62ประมาณนี้นะครับหรือ FC พี่น้องจะจับเป็น42 52 62 72 92ก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับแอดก็บวกสูตรมาได้ประมาณนี้นะครับเลขทูบได้5เหมือนกันเลยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินคิมนำโชคพารวยคัดออกมาให้สามารถจับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับ3ตัวเด่นนะครับวันนี้ก็ขอให้แตกเลย3ตัว4ตัวก็จะมี0 5 2 5นะครับก็จะเป็นอยู่ที่59 95แล้วก็2 5 5 9 5 2 5ก็จะเป็น6 6 5 6 9นะครับก็จะเป็นอยู่ที่5 6 9 4 ประมาณนี้นะครับแอดเจาะให้4คู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับเบิ้ลตามตัวอักษรเลยนะครับก็จะมี55 99 9กับ6ตัวเดียวกันกับหัวให้นะครับแล้วก็22นะครับสำหรับสายเบิ้ลคัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC มิตรรักอยากได้เลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่าง เม็ดเดียวนะครับหรือว่าชอบเลขวิ่งบนเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิป แอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ด FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ